เจ้า ของกิ๋นของเฮาวันนี้คือต๋ำไข่มดแดงเจ้า หรือว่าใผจะฮ้องว่ายำก็ได้เจ้า มันจะเป๋นกึ่งต๋ำกึ่งยำเจ้า มาผ่อกั๋นเลยเจ้าว่าเฮาใส่หยังพ่องเจ้า ก็จะมีพริกแห้งคั่ว หอมขาวสด ขิง แล้วก็เกลือเจ้า เจ้า เฮาก็เอาเกลือ พริกแห้งคั่ว ขิง แล้วก็หอมเตียมสดเนี่ยเจ้า ต๋ำตวยกั๋นเลย แล้วก็ใส่ผงชูรสตวยเจ้า เขาว่าจะลำบ่ลำก็อยู่ตี้ผงชูรสนะคะ เฮามาผ่อกั๋นนะเจ้า แล้วอันนี้ก็เป๋นไข่มดแดงเจ้า เฮาล้างน้ำหื้อสะอาดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอามาคลุกตวยกั๋นนี่เลยเจ้า
นี่เปิ้นฮ้องหยังก่อนะ ยำต๋ำ ฮะ
ยำ
ยำ
ยำก็ได้ ต๋ำก็ได้
เฮาจะหนีดปุ้นหนีดเพ่สักสามสี่กำก็ปอละเจ้า
ก้อยน่ะ อันนี้
ก้อยต้องใส่ข้าวคั่ว
เออ ไปต๋ำนี่มันจะแล้ว เอาหนีดปุ้นหนีดเพ่บ่เนาะ
ต้นหอมหอมป้อมเหรอ ผักชีนี่ก่อน
มี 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 ในตู้เย็น
ผักชี ต้นหอมหอมป้อมมาเลย
โอ้
แล้วก็ใส่ใบหอมป้อมเจ้า แล้วก็จิ้มผ่อเน่อเจ้า ถ้ามันจ๋างเกลือเฮาก็ นี่เฮาเติมน้ำป๋าเจ้า เติมน้ำป๋าเหียหน้อย ดูสีสันน่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า อันนี้ข้าวนึ่งเฮาก็ซื้อมาเรียบร้อยละ วันนี้เฮาจะกิ๋นกับข้าวนึ่งเจ้า เจ้า ต๋ำไข่มดแดงหรือว่ายำไข่มดแดงของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า วันนี้เฮามีลาบป๋า แก๋งเห็ด แล้วก็ยำไข่มดแดง
อดเลยว่ะ อร่อย
อดแล้ว
อดเนี่ย
กิ๋นกับมะเขือนี่หวาน
มาเน่อเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า เอาข้าวนึ่งโอดนี่เหมาะขนาดเลยเจ้า ลาบป๋านี่ก็ลำลำ
ผมชื่ออะไรนะ ดรีมอะไรสักอย่าง ผมส่งให้พี่ต่าย เดี๋ยวผมต้องเข้าไปดูอีกทีหนึ่งครับ มันไม่ได้ไป ช่วงหลังๆ มันติด